มาถึงช่วงเมาส์ไม่
เมาไม่
ไม่
เมมนะ
เมมค่ะ
เมม
คะสำหรับโครงการบ้านทิวทะเลคอนโดมิเนียมนะคะเขาได้จัดงานขึ้นค่ะ
ครับ
จัดงาน The Crystal White Party นะคะ เพื่อเลี้ยงขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้การสนับสนุน บรรยากาศภายในงานเนี่ยนะคะ จะเต็มไปด้วยความสนุกสนานและความประทับใจค่ะ ในธีม Hawaii Dance อาหารเป็นสไตล์ค็อกเทลสุดหรู พลาดไม่ได้กับโชว์
นี่
Miracle Pearl
โอ
นี่เป็นโช้ว์ลูกแก้วนะคะ
เนี่ย
แล้วก็
โอ้วาดภาพจากทราย
จ้ะไฮไลท์ของงานก็คือเนี่ยค่ะ The Original Sand Story นะคะ เป็นการโชว์วาดทรายบอกเล่าเรื่องราว กว่าจะมาเป็นโครงการบ้านทิวทะเลค่ะ จากนั้นก็พบกับมินิคอนเสิร์ตของพี่โจพี่ก้องนะคะ แล้วก็
ล้อกันเล่นหรือเปล่า
โชว์
อะ
Acrobat Dance
คอแบทค่ะอะคอแบท
Dance
นะคะ ก่อนเข้าสู่การมอบรางวัล
ชอบแบบ
lucky draw ให้กับผู้โชคดีและปิดท้ายด้วย free party นะคะ ดนตรีคลอบรรยากาศไปเรื่อยๆเลย
เนี่ยอะคอแบทเนี่ยโอ้โห
นี่ไง
เนี่ยค่ะ Acrobat
เป็นคนอ๋อ รวม คุณพี่คุณพี่ทุกเรื่องนี
พี่ทุกพี่ทุก
พี่ตุ๊ก
้
พี่ตุ๊กเป็นพิธีกร
อ่
ใช
นี่ไง
่
า
กำลังสอดส่องว่าใครเป็นพิธีกรเอาคุณแม่
คุณ
ใช่
นี่เอง
แม่สวยเลยเนาะพี่ตุ๊กแหม
แล้วนะฮะ สวยมาก
สีขาวเลยชุดขาวเลยเนี่ยนะคะ
สีขาวสวยงาม
ครับอามา